กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านและก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof นะครับก็ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานี้ก็เช่นเคยนะครับทั้งหมดที่ผมจะกล่าวในวิดีโอนี้นะครับเป็นทฤษฎีที่ผมคิดขึ้นเองนะครับไม่ได้ลอกที่ไหนมาแล้วก็ไม่ได้ก๊อปมาด้วยนะฮะแล้วก็คุณผู้ชมที่เป็นยูทูบเบอร์ที่มาชมช่องของ The Moof ก็ที่อยากจะไปทำต่อนะครับไปขยายความเพิ่มก็อย่าลืมแจ้งอ้างอิงมาให้กับ Channel The Moof ด้วยนะครับก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงครับผมและสำหรับวิดีโอนี้เราจะมาวิเคราะห์กันครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเรือแอนนาเบลนั้นมีต้นเหตุต้นตอเงื่อนงำอะไรกันแน่ที่ทำให้เอเวอรีนนั้นทำร้ายคนอื่นๆบนเรือแล้วก็นำไปสู่หายนะของลูกเรือทั้งหมดครับโดยเราจะเริ่มที่หลักฐานอย่างแรกก่อนนั่นก็คือคำพูดของอลันในช่วงต้นวิดีโอครับอลันที่อยู่ในสภาพอ่อนแอบอกกับเราว่าเอเวอรีนนั้นแพร่เชื้อให้กับเขาในระหว่างการโจมตีและร่างกายของเขานั้นย่ำแย่เกินจะแก้ไขแล้วมันสมควรแล้วที่เป็นแบบนี้เป็นความผิดของเขาที่ทำให้เอเวอรีนหนีไป
She must have infected me during the attack. And I'm too far gone anyway. But it serves me right. It's my fault she got out.
ต้องบอกเลยนะครับว่า 3-4 ประโยคที่อลันได้พูดถึงถ้าเราฟังผ่านๆเนี่ยมันจะเหมือนลมผ่านหูแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นนะครับออกันไปแต่ผมอยากจะชี้ปมให้คุณผู้ชมได้คิดตามนะครับว่าการที่เขาบอกว่าเขาติดเชื้อจากเอเวอรีนในระหว่างการโจมตีหรือว่าภาษาอังกฤษที่บอกว่า during the attack นะครับซึ่งประโยคนี้ผมแปลตามตัวเลยนะครับโดยมันสามารถตีความได้2แบบครับว่าการโจมตีที่พูดถึงนั่นก็คือเอเวอรีนนั่นเองที่เป็นคนโจมตีใส่อลันแต่มันก็มีคำถามต่อมาอีกครับว่าเหตุใดเธอจึงเพิ่งมาเริ่มโจมตีอลันทั้งที่ทั้ง3คนเดินทางมาด้วยกันสักพักแล้วมันจะมีแรงจูงใจอะไรบางอย่างที่เพิ่งเกิดขึ้นบนเรือหรือเปล่า เอาละครับหรือว่าในทางกลับกันถ้าการโจมตีครั้งนี้เกิดจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษของบริษัทฝ่ายตรงข้ามมันก็จะไปสนับสนุนทฤษฎีในวิดีโอความลับของอัมเบลล่าที่ผมได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วว่ามีการโจมตีเรือแอนนาเบลเกิดขึ้นและมันเป็นเหตุให้เอเวอรีนหลบหนีไปซึ่งการโจมตีในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อแย่งชิงตัวเธอโดยอัมเบลล่านั่นเอง เอาล่ะเราพักทั้ง2แนวทางไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมยังมีฉากที่คุณผู้ชมอาจจะมองข้ามคำพูดของอลันไปครับซึ่งมันก็คือฉากที่มีอาได้พบกับเขาอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เขาจะตายไปต่อหน้าต่อตาเราครับมันมีประโยคนึงครับที่มันสะกิดใจผมว่าเนื้อหาในคำพูดของอลันนั้นได้บอกกับเราแล้วว่าเขาได้ทำอะไรพลาดไปซึ่งประโยคที่เขาพูดนั้นมีใจความว่าไม่ใช่นะอีวี่ฉันไม่ได้ตั้งใจเรียกเธอแบบนั้น
Evie, no, Evie, Evie.
Alan, listen.
I didn't mean to call you that. Evie, no, Evie, Evie.
Alan, listen.
I didn't mean to call you that. I didn't mean to call you that.
ประโยคนี้ประโยคเดียวนะครับสามารถบอกเราได้ชัดเจนเลยครับว่าสิ่งที่อลันทำพลาดไปก็คือการทำให้เอเวอลีนนั้นโมโห ซึ่งมันก็ดันไปตรงกับข้อความบนจดหมายเตือนที่มีอาเขียนถึงครอบครัวเบเกอร์ว่านอกจากอย่าไปยุ่งกับเอเวอลีนแล้วยังห้ามทำให้เธอโกรธด้วย ฉะนั้นคำถามต่อมาก็คือคำพูดอะไรที่อลันพูดแล้วทำให้เธอโกรธครับคุณผู้ชมนะครับคิดว่าประโยคไหนที่แทงใจดำเอเวอลีนคอมเมนต์ไว้นะครับแต่ว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่าประโยคนั้นจะต้องเป็นการพูดถึงการไม่มีครอบครัว การเป็นเด็กไม่มีพ่อไม่มีแม่ของเธอแน่นอนครับ ซึ่งถามว่าทำไมอลันถึงพูดประโยคนี้ใส่เธอ ผมคิดว่ามันน่าจะมีอารมณ์ความรู้สึกบางอย่างของอลันที่เป็นแรงผลักดัน เช่น การที่เขาต้องมาคุ้มกันเธอคิดถึงบ้านคิดถึงเมียก็เลยบ่นกลด่าใส่เอเวอลีนโดยไม่ได้ตั้งใจ หรือเอเวอลีนอาจจะแอบมาได้ยินอลันบ่นในเรื่องดังกล่าวโดยบังเอิญก็ได้ หรือว่าสุดท้ายถ้าจะให้จับทั้งสองแนวทางมารวมกันก็คือ เมื่ออลันรู้ว่ากองกำลังทหารของอัมเบลล่าบุกขึ้นเรือแอนนาเบล อลันที่กำลังเสียขวัญก็เผลอเรอด่าแล้วก็กล่าวโทษเอเวอลีนโดยไม่ได้ตั้งใจก็ได้ครับ เอาละครับทฤษฎีความผิดพลาดของอลันก็จะประมาณนี้ครับ และทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่ทฤษฎีที่ผมคิดขึ้นมาให้คุณผู้ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ คุณผู้ชมที่ชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับ เอาละวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน พบกันใหม่ สวัสดีครับ